หนุ่มศรรามกระเตงน้องวีจิมาทำงานด้วย ซึ่งนึกถึงตอนเป็นเด็กค่ะ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่หลายคนยังคงติดตามให้ความสนใจ หลังจากที่หนุ่มศรรามนั้นนะคะ ก็ได้โพสต์ใบหย่ากับติ๊กบิ๊กบราเธอร์ที่ทั้งคู่นั้นนะคะ ก็ได้เซ็นใบหย่ากันไปแล้ว เมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ โดยมีข้อตกลงว่าลูกสาวน้องวีจิอยู่ในความดูแลของหนุ่มเท่านั้น ซึ่งทั้งคู่ก็ได้ออกมาชี้แจงสาเหตุการเลิกลากัน และทางด้านของติ๊กก็ขอเดินหน้าทำงานใช้หนี้และขอโอกาสได้เจอลูกตามที่เสนอข่าวไปแล้วค่ะ ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ 17 กันยายน พ.ศ. 2563 เพจ Facebook ศรรามเทพิทักษ์ SFC ก็ได้โพสต์คลิปความน่ารักของคุณพ่อและก็คุณลูกค่ะ เมื่อหนุ่มศรรามนั้นนะคะ ได้อุ้มน้องวีจิมาทำงานที่กองถ่ายด้วยค่ะ ซึ่งก็มีพี่ๆในกองถ่ายช่วยกันดูแล หยอกล้อแล้วก็เล่นด้วยตลอดเวลาเลยค่ะ โดยระบุข้อความว่าสาวน้อยมาเที่ยวกองถ่าย เหมือนตอนป้าป๊าเป็นเด็ก คุณปู่ก็พาป้าป๊ามาเที่ยวกองถ่ายแบบนี้เหมือนกันเลยลูกรักวีจิแฮชแท็กการกระทำสำคัญกว่าคำพูดแฮชแท็กซามูไรพ่อลูกอ่อนแฮชแท็กติดดินแต่บินได้ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมและให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปถ่ายก่อนนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปถ่ายทำละครก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่นะครับ ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจทุกอย่าง ขอบพระคุณสำหรับกดไลค์ กด love นะครับ ขอบพระคุณแฟนทุกคนครับ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย เอาพี่บ๊ายบายก่อนเลย
บ๊ายบายวิจิ
บ๊ายบายเดี๋ยวป้าไปถ่ายก่อนละ กอดแน่นเลย <laughs> เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ